ก็สวัสดีนานานักตกปลาท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับ น้ำไหลด้วยนะครับ วันนี้ นี่ครับสภาพหมายครับ เป็นคลองหลอดนะครับคลองส่งน้ำนะครับ เหยื่อที่ผมเลือกใช้ก็เป็นกบยาง Mini รุ่นหอยหวานนะครับ ก็มาชมครับว่าจะมีผลงานไหมนะครับ น้ำไหลนะครับ ปลาค่อนข้างกัดยากนะครับ กัดนะครับ อยู่ครับ พอดีผมก็เห็นคลื่นนะครับ เห็นคลื่นตามมานะครับ เรียบร้อยครับเต็มปากครับ เป็นกบยาง Mini รุ่นหอยหวานนะครับ เต็มปากครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับกบยาง Mini รุ่นหอยหวานนะครับ มีตัวไปโดนครับ สุดยอดมากครับผม หมายน้ำไหลนะครับ ก็ได้ผลดีครับ พอดีผมก็เห็นคลื่นนะครับ วิ่งมานะครับ วิ่งตามนะครับ ก็เรียบร้อยครับ